อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมาอัปเดตเสร็จแล้วนะโอ้เกมแม่งตรงเวลาดีชิบหายนะครับก็ดังตามคาดนะมีตัวใหม่เข้ามานะก็คือ อีโว เอลลิน นะครับและตำนานเอลลินมี costume นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นไงนะการ์ดใหม่อัปเดตครั้งใหญ่มีอะไรเยอะแยะเลยแต่วันนี้เราจะเอาโฟกัสทีละเรื่องนะครับไหนมาดูก่อนดิมันมีอะไรมาบ้างนะครับใหม่ๆมีภารกิจนะครับมีภารกิจไม่เล่นรับไปก่อนนะ มีไอเทมอะไรเยอะแยะเลยพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเออวันนี้เราจะมาโฟกัสตัวละครใหม่ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะเอออัปเดตทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันดีอยู่แล้วแหละว่าเป็นไงนะครับ แล้วก็มีรางวัลเว็บเอ้ยรางวัลเว็บไอ้เหี้ยเอ้ยขอโทษทีขออภัยนะครับ <laughs> รางวัลเว็บคริสต์มาสแต่เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่นี่ว่าตัวนี้อะไรวะ ไอ้จำชื่อไม่ได้นะเวอร์ดันดีหรือเปล่านะครับตัวเนี้ยจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเออจำชื่อไม่ค่อยได้อุ้ยรับพันเพชรก่อนเลยแล้วก็จะมีจี้นะครับหมวกของซานต้านะครับแล้วก็ปู่ซานต้าสุด happy มันไม่รู้คืออะไรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็มีแจกเฮ้ยมีตัวละครมาแจกด้วยนะครับเป็น อีโว คริสต์มาสจูนี่ดูดิมันจะเก่งนะไหมนะครับตัวฟรีเนี่ย มาวันนี้เราจะมาโฟกัสตัวใหม่ก่อนนะเอลลินเป็นไงวะโอ้โหกูตื่นเต้นจังเลยในร้านมีอะไรขายนะครับ ในร้านโอ้ยเดี๋ยวโอ้อีเวนต์เป็นแบบ แพ็คห้าร้อยเหรอ โอ้อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ซุปเปอร์ ซื้อนี้ได้กี่อัน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากล่องแต่ได้แบบซุปเปอร์ร้อยหนึ่งเหรอ ร้อยหนึ่ง มันกล่องละห้าร้อยใช่ไหม ก็ประมาณสองพันห้าเพชรก็คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่และนี่อะไรอุ้ยมีแบบ สองอันเลยโอ้โหร้านค้าลึกลับมึงพัฒนาว่ะอัปเดตครั้งใหญ่นะครับอันนี้ก็ร้อยหนึ่งห้าพันเพชรเลยโอ้โหซื้อนี่ดิครับรออะไรนะซื้อนี่เลยนะครับพันห้าพันเพชรเลยนะเว้ยคุ้มนะครับ อืมมีอะไรใหม่ปะวะ เดี๋ยวดูนี่ก่อนมันยังไม่อัปเดตอีกเหี้ยเฮ้ยขอโทษทีอุ้ยมีลูกเต๋าช้างเข้ามาเฮ้ยลูกเต๋าช้างอะไรมองไงเป็นช้างวะทีแรกแมงกะพรุนนะครับพันเพชรเลยเหรอ โอ้โหไอดีหลักกูซื้อได้ไหมเนี่ยนะครับ พันเพชรเลยเหรอโหขึ้นราคาอ๋อห้าล้านโอ้ยชิวดิไอดีหลักซื้อได้นะครับ แล้วก็จะมี โอ้ยขออภัยที่ไอนะครับ ห้าไอเทม ไอเทมรอไอเทม S เหรอหรืออะไรวะมึงเขียนติดกันทำไมเนี่ยไอเทมของเอลลินนะครับ ก็จะได้อะไรบ้างเนี่ยได้การ์ดแสงตำนานนะครับได้อัญมณีเอลลินเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย ค่าสถานะเพิ่มเจ็ดนะครับแล้วก็เอ้าอันนี้ rune เหรอโอ้โห rune เอลลินนะครับป้องกันการแลกเปลี่ยนสามสิบแต่เว้นเมื่อกี้เหมือนจะสี่สิบใครซื้อเว้นเมื่อกี้ถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็อัญมณี costume แล้วก็ ออฟนะครับแมงกะพรุนเอลลินประมาณกี่บาทไม่รู้นะพันกว่าอยู่หรอกนะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดตัวละครที่ความสามารถใช้ได้ไหมนะครับ อืม อืม โอ้โหของขายเต็มเลยนะครับใครมีตังจัดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยเต๋าแค่สามห้าบาทเองไม่ไม่เป็นไรกลัวทองซื้อดีกว่าไอสัตว์นะเฮ้ยพูดหยาบอีกแล้วโอ้โหทำไมติดคำหยาบจังเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ อือหือลดราคาครั้งยิ่งใหญ่เอ้า อันนี้เท่าไหร่เนี่ย คืออะไรเดี๋ยวลองดูราคามันก่อน มันคือการ์ดอะไรครับการ์ดขยายช่อง สิบบาท โอ้โหสิบบาทขายถูกจัง การ์ดมันก็แค่การ์ดขยายช่องนะมีจี้มาขายด้วยแล้วก็มีจี้มาขายโอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลย อือแล้วก็อัญมณี costume นะครับ เอลลิน การ์ดนี่สวยไหมสวยนะครับผมว่าสวยอยู่ อันนี้คืออะไรอีกเนี่ย วอลนัท โอ้โหเดี๋ยววันนี้เราอย่าเพิ่งพูดอะไรพวกนี้เลยดีกว่าป่ะเราไปสุ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวอะไร summer อะไร summer ขายอะไรแบบนี้เนี่ยแพงจัดเลยไอ้สัตว์ใครจะซื้อนะครับ ทำเอลลินดีกว่าทำทำไม summer นะครับตัวมันกากเออ มีจี้เช่ามาด้วย เออ อืมอันนี้แล้วโอ้โห โอ้โหอีเวนต์ผ่านเงินบานเลยนะครับอือหือไหนมาดูก่อน สุ่มก่อนสุ่มก่อนสุ่มก่อนนะครับ รับก่อนพันเพชร เดี๋ยวไม่พอนะครับ ผมยังไอไม่หายเลยโทษทีนะครับอาจจะพูดไปไอไปนะ อืมของกากๆนะครับเต็มเลยอันนี้อะไรนะครับลองเลือกดูดิอันนี้คืออะไรไว้ค่อยเลือกแล้วกันนะครับ ไป อันนี้คือ รับไปก่อนเลยครับโอ้โหร้อยเพชรห้าวันก็ห้าร้อยเพชรนะครับ ได้อะไรอีกอะไรเนี่ย ทับกันไหมนะครับได้วันละสองร้อยหรือเปล่า มา เดี๋ยวมาอ่านตัวละครกันเลยพูดนานแล้วไอ้เหี้ยไม่สุ่มสักที มา กดไปไหนล่ะเฮ้ย มาใหม่นะครับเป็นตำนานเอลลินเรามาอ่านอะไรกันดีกว่านะครับ เดี๋ยว ผมลืมไปอ่านในนี้ดีกว่า อันนี้คือ อีโว ใช่ไหมอันนี้ตำนานโอเคมา <coughs> เมื่อเริ่ม turn โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าโอ้ยแปดช่องไม่แสดงผลเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ โหยังมีเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่นะครับก็ skill ใช้ได้อยู่นะ skill แรก แล้วก็ skill ต่อมาเมื่อตกแลนด์มาร์คเข้าฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกโอ้โห ไอ้เชี่ยอันนี้มันสไลด์โอลิมปิกนี่ว่า นะครับโอลิมปิกแล้วก็หลังจากสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติหนึ่งหน้าหลังสี่ช่องก็มีสไลด์ดูดนะครับโอ้โหเริ่ม turn มึงสไลด์โอลิมปิกเลยเหรอ อุ้ยโหดนะเนี่ยแต่ไม่มีสไลด์ดูดเหรอ อืมแย่หน่อยแย่ไปหน่อยนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามนะครับโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอัญเชิญแมงกะพรุนโอ้ยอันนี้แมงกะพรุนคืออะไรหูยาวจัดเลยครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเอาเป็นว่ามันเรียกแมงกะพรุนออกมานะอืมไปยังพื้นที่ต้องการ แล้วก็เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนไม่แสดงผลเพิ่ม ยี่สิบ โอ้โห แปลนที่เยอะที่สุดในเกม โอ้โห กูโคตรชอบความสามารถมาเลยนะครับ มีสไลด์ดูด มีแปลนดูด แล้วก็มีอะไรอีก มีแมงกะพรุน แล้วก็มีเมื่อตก landmark ฝ่ายตรง อ้าว เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของตัวเองนะครับ โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ฝันร้าย โห ดักไนกี้ด้วย โอ้โห มันเก่งจังวะ เฮ้ย มันเก่งเกินไปเปล่า เดี๋ยวไปอ่านแมงกะพรุนก่อน แมงกะพรุนทำอะไรได้วะ ไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับตัวนี้ แต่ความสามารถมันมีโอลิมปิกไง โอลิมปิกนี่สามารถจัดการพวกมีเอฟเฟกต์พื้นที่ได้นะครับ ผมถือว่าให้อภัยได้ เออ แล้วก็สามารถอัญเชิญแมงกะพรุนได้สูงสุดห้าตัวนะครับ ถ้าโดนแมงกะพรุน อะไรเนี่ย ถ้าโดนแมงกะพรุนจะหยุดที่พื้นที่ก่อนหน้าคือเหี้ยอะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ความสามารถมันทำอะไรได้วะ โอเค หลังจากที่ผมไปอ่านมาและทำความเข้าใจมาก็คือแมงกะพรุนเนี่ยมันคือขโมย marble นะครับ ขโมย marble ในแถวว่าแหละ เหมือนยอมลานะครับ แต่ว่ามันเป็นแมงกะพรุน เออ มันขโมย marble ก็คือไหนเห็นไหมแมงกะพรุนจะระเบิด อ้าวไอ้เหี้ย ระเบิดและขโมย marble เท่ากับค่าผ่านทางพื้นที่ที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามในแถวนะครับ ก็ดีนะครับ ดีอยู่ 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 แต่อ่านดูก็ skill ดีอยู่นะ มีโอลิมปิกมีอะไรนะ เออ หืม เดี๋ยวไปดู อีโว ก่อน อีโว กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้แค่ อีโว ก็น่าทำแล้วนะครับ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ใช้ได้ หุ้ย อีโว ก็โหดแล้ว มา งั้นกูมาสุ่มเลยนะครับ อีโว กูก็ทำนะ เดี๋ยวขอรูดเพชรให้หมดก่อนนะครับ สองหมื่นห้าพัน ปิดไหม มาดูดิ มีฝันร้ายด้วยนะ โอ้โห ตัวนี้คือแบบ เอ้ย ยังไม่ได้อ่านคอร์สเลย คอร์สทำอะไรได้วะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมลืมอ่านคอร์ส อืม costume costume ทุกๆโอกาส การทอยของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ให้มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ชาร์จโล่ซูเปอร์ ดีไหม ดีอยู่นะ ดีอยู่ ดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ มันไม่มีโล่ซูเปอร์ การขังคุกได้ด้วยนะครับ โล่ซูเปอร์เนี่ย ดีอยู่ อืม ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ อืม ทำดีไหม ทำดีดิ รออะไรอ่ะ นะครับ มา เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เว้นนี้ สองหมื่นห้าพัน ดูดิกูจะปิดไหม เออ เราจะเปิดแบบ ห้าร้อย ไปเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับ มา ห้าร้อย ขอดูอัตราสุ่มหน่อยสิ แพ็ค ห้าร้อย กับแพ็คไอ้นี่มันดีต่างกันยังไงครับ แพ็คธรรมดานะครับ อันข้างบนก็จะเป็นตุ๊กตาเอลลินนะครับ S ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้โห โคตรน้อยเลย มันจะออกให้ไหมเนี่ย แล้วก็แมงกะพรุนนะครับ ศูนย์จุดหก โอ้โห เราจะดูพวกหายากๆนะ หมวกของเอลลิน A บวกหนึ่งนะครับ A บวกคือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โห อันนี้คือแพ็คปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูแพ็คซูเปอร์ดีกว่า ตุ๊กตาเอลลินนะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็ยากเหมือนเดิมนะครับมีเจ้าหญิงแมงกะพรุน S ด้วยนะก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม เหมือนกันมันให้หา สอง เอส แน่นอนนะครับ แมงกะพรุน A บวกเนี่ย หนึ่งจุดแปด หุย เฮ้ยอันนี้เหมือนจะเพิ่มมาเยอะนะเพิ่มเพิ่มมาเยอะกว่าเท่าตัวมากกว่าเท่าตัวเลยแล้วก็หมวกของเอลลิน A บวก สามจุด สามจุดเจ็ดห้า โห แบบห้าร้อยดูจะคุ้มกว่านะครับอันนี้คืออะไร อันนี้มีแถมไหมสองร้อยมีแถมแต่สองร้อยมีแถมห้าร้อยไม่มีแถมนะครับแต่ผมว่าเปิดแบบห้าร้อยเถอะนะมันทำห้าร้อยไม่ให้เปิดกูก็เปิดห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกทีดิ มีอะไรดองไหมไม่มี จากที่ผมเข้าใจอะ ตัวมันให้หา สอง เอส ใช่ไหม อันนี้หา เหมือนจะยากนะ เอ้ยโอ้โหตัวประจำแพทมันยากอยู่แล้วแหละนะครับ พูดทำไมกูพูดทำไมนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยกูบอกจะสุ่มตั้งแต่ต้นคลิปและตอนนี้กูยังไม่ได้สุ่มนะครับ หาอันนี้แค่อันเดียวเองเหรอ โอ้โห อันนี้สิบอันหา A บวกแมงกะพรุนสิบอันแล้วก็อันนี้ อันนี้ห้าอัน โอเค ดูทรงแล้วก็ยากอยู่นะครับไปลองดูดิสองหมื่นห้าอยู่ไหมนะเปิดที่แพ็คแรกเลยห้าร้อยเพชร จัดไปนะครับ เอสออกมาเลยได้ปะวะ โอ้โหอันนี้ห้าร้อยอ่ะเนี่ยโอ้โหเกลือจัดเลยนะครับ ก็ต่อแบบซุปเปอร์ โอ้โหแบบโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนึงเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอันนึงโอ้โห ขาดอีกเก้าอันนะครับ โอ้โหยังไม่มาว่ะ มาแล้วมาแล้วอันนึงนะครับ <coughs> อุ้ยมาอีกแล้วอุ้ยไอ้เชี่ยนี่เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน กูหมดไปเมื่อกี้ได้อะไรบ้างโอ้โหเคได้เอสอันนี้มาหนึ่งแล้วเหลือแมงกะพรุนอีกอันหนึ่งนะครับยังไม่ออกเลย เออกูจะปิดไว้เนี่ยกูจะผ่านสองหมื่นห้าเล่นปะเนี่ยอยากรีวิวอยู่ครับตัวนี้มันน่าจะโหดใช้ได้แค่ร่าง อีโว ผมก็มันโหดเลยนะ เออแค่ร่าง อีโว นี้เล่นได้สบายเลยเอ้า ทำไมไม่มาแล้วอะ A บวกอะเฮ้ย โอ้โหเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้นี่เหลืออีกสี่อัน ขอให้ A บวกสิบอะ A บวกที่ใช้สิบอันอะ เมื่อกี้แอบเห็นเขียนเกมมันเขียนว่า tier หนึ่งนะครับตัว tier หนึ่งอ่าน skill ดูมันก็ tier หนึ่งจริงๆอะแหละนะครับสไลด์โอลิมปิกโอ้โหทอยคนสองนี่ประหารชีวิตฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายๆเลยครับ โอ้โหเฮ้ยกูหมดไปห้าพันเลยนะเฮ้ย โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาหมดไปห้าพันแล้วครับ สองหมื่นห้าอยู่ไหมเนี่ย อ้าวโอ้ย double double A บวกว้าวไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้ขอโทษครับ อุ้ยอันนี้เหลืออีกเท่าไหร่อันนี้คือเพิ่งได้อันเดียวนะครับ อันนี้ได้ห้าและครึ่งทางแล้ว มา กูว่าปิดแน่นอนนะครับสองหมื่นห้า ผมแนะนำไม่ทำเลยใครมีเพชรทำเลยครับตัวนี้โหดนะอุ้ยมาอีกแล้วโอ้โห ขอแมงกะพรุนอีกอันหนึ่งดิไอแมงกะพรุนที่ได้ยากๆอ่ะไอตัวฟ้าๆขาดอีกตั้งสี่อันนะครับ แต่อัตรา drop มันเท่ากันนี่ใช่ป่ะ ผมเห็นอัตรา drop มันเท่ากันอ่ะเอ้ยไม่เท่าดิ S แต่เท่ากันแต่ A บวกไม่เท่ากันโหกูก็สมองกลับอีกแล้วนะครับ ยังไม่มาโอ้ โอ้โหขอปิดหมื่นห้าแบบสวยๆได้ปะจะเอาไปขิงคนในช่องโอ้โหมาแล้วขาดอีกสามอัน มาใครปิดน้อยกว่าผมจัดมาดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอย่าเพิ่งมั่นใจนะครับปิดให้ได้ก่อนค่อยพูด ยังไม่มาอีกนะครับ มา อีกห้าพันเพชรเราก็จะหมดไปหมื่นห้านะครับตอนนี้เราหมดไปหมื่นหนึ่งแล้ว หืม ขอให้กูมีตัวอื่นเล่นกับเขาหน่อยเฮ้ย โอ้โหยังไม่มานะครับ คอร์สน่าทำอยู่นะคอร์สอุ้ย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 มาแล้วมาแล้วไข่สองอัน เฮ้ยมีโอกาสปิดเว้ยเฮ้ย มีโอกาสปิดอยู่ มาอันนี้เป็น ไอ ดี รองว้าวเหลืออีกอันเดียวอันนี้นะครับอีกอันหนึ่งเหลือกี่อันไม่รู้จำไม่ได้แล้วสามประมาณสามสี่อันเนี่ยแหละ อ้าวมาอีกแล้วมา มาหมื่นปิดหมื่นห้าโชว์คนในช่องหน่อยเซ่อุ้ยโอ้โหกูได้ S เลยโอ้โห ดวงดีจังครับ แต่มึงมาทำไมตอนนี้กูเก็บจนจะครบอยู่แล้วโอ้โห เฮ้ยอันนี้อะไรหุ้ยอ๋อ เอาถ้างั้นกูก็แลกจี้ได้ดิไม่ต้องไปแลก S เพราะว่า S ได้มาแล้วนี่ ก็พวกนี้ไปแลกจี้เลยโอ้โหอีเวนต์นี้โคตรคุ้มจี้มันทำอะไรได้วะเดี๋ยวเราก็ไปอ่านครับ อันนี้ขาดอีกเท่าไหร่สามอันโอ้โห S ออกมาเลยอ่ะท่านผู้ชมเป็นไงประวัติศาสตร์ช่องเราไม่เคยได้อะไรดีๆแบบนี้มันมาสักทีนะครับวันนี้เป็นวันของกูกูบอกเลยเพิ่ม rate นี่กูชอบอีเวนต์แบบนี้จังวะอย่าเพิ่งพูดไอ้สัตว์กูยังไม่ปิดนะครับ เหลืออีกหมื่นเพชร โอ้โห A บวกขาดอีกสามอันนะครับ A บวกม่วงอะ แมงกะพรุนม่วงอะ อุ้ยอันนี้มาอีกแล้วโหเดี๋ยวเราเอาไปแลกจี้ให้หมดเลยนะครับ มาเยอะๆเลยกูชอบนะครับ อือหือ ผ่านเพชรเฮ้ยเพชรเราเหลือเก้าพันแล้วนะเฮ้ย อ้าวไอ้เชี่ยนี่มาอีกแล้วโอ้โหมึงล็อกอีกอันหนึ่งปะเนี่ยทีแรกยังออกดีๆอยู่เลย เออไอเอบวกอีกอันหนึ่งอ่ะ อย่าบอกนะไม่ปิดเนี่ยเฮ้ย เอ้ยโอ้โหใจคอเริ่มไม่ดีแล้วมาแล้วอันนี้คืออะไรหมวกของเอลลินเออหมวกกับแมงกะพรุนแม่งหน้าตาโคตรเหมือนกันเลยครับ อืมเอบวกยังไม่มาอีกเหรอขาดอีกสองใบเองไอ้น้อง พี่ขายแค่สองใบเองให้เธอโอ้โหเหลือหกพันแล้วใจคอกูเริ่มไม่ดีแล้วว่ะ เฮ้ยเสียงเริ่มสั่นๆแล้ว <laughs> เสียงเริ่มสั่นๆแล้ว ห้าพันแล้วนะ ห้าพันเลยนะยังไม่ออกอีกเหรอ กูหมดไปสองหมื่นแล้วนะเฮ้ยโอ้โหห้าพันสุดท้ายมาสิบแพ็คสุดท้ายดูดิปิดไหมนะไม่ปิดกูก็จะไปหาอ้าวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ชัวร์ว่าครบหรือยังนะครับ ครบหรือยังครบหรือยังอุ้ยขาดอีกอันนึงขาดอันเดียว ขาดอันเดียวนะครับอันนี้คืออะไรครบแล้วอุ้ยอุ้ยกูได้สองจี้เลยดิอย่างเงี้ยโอ้โหสบายใจละกูทีนี้นะครับโอ้โหวันนี้เป็นวันของกูจริงๆไก่ใบเดียวนะครับน่าจะได้อยู่หรอก เนี่ยแพ็คเนี่ยมาแล้วเนี่ย หมวกโอ้โห สองหมื่นสองหมื่นเอ็ด ผมหมดไปสองหมื่นเอ็ดครับสองหมื่นเอ็ดห้าร้อย ชิวๆเลยว่ะที่ตัว tier หนึ่งมาแลกกันเลยนะครับไม่ทำตำนานนะเพราะนี้เป็น ไอ ดี รองนะผมไม่ทำนะเออแลกไปก่อนเลย แลกไปก่อนดูที่เราได้แบบครบเซตเลยนะครับ เราได้ทุกอย่างเลยจี้มันน่าจะ support ตัวอยู่มั้ง อ่ะอย่าเพิ่งอย่าไปแลก S นะครับเพราะว่าถ้าแลก S คุณจะแลกนี้ไม่ได้เออ เราก็แลก อีโว เอลลินมาก่อนเลยเรียบร้อยแล้วเราก็มาแลกจี้เพราะว่าเอลลินเราได้แล้วนะครับเราก็มาแลกจี้เลยอย่าแลก S นะครับแลก S ไม่ได้นะโอเค แลกอันนี้เลยเราได้สองอันเลยนะ โอ้โหเราได้สองอันเลยโหปิดแบบคุ้มๆอ่ะกูได้ทุกอย่างเลยเว้ยอันนี้คืออะไรเดี๋ยวมาดูซิจี้มันดีแค่ไหนนะครับเอลลินเอลลินเอลลินโอ้โหมาขายเพิ่มอีก อะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับคุ้มสุดๆวันนี้วันนี้คือกูคุ้มสุดนะครับกูคุ้มสุดมาได้ตัวปั้นไอดีแล้วกู แปนไม่ต้องแปนกูเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับดูดไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องไหนมาดูจี้ใหม่ดิอันนี้คือ เมื่ออ่าฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างน้ำยาเวทคืออะไรวะน้ำยาเวท เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาเป็นว่ามันสร้างน้ำยาเวทในพื้นที่ ตรงข้ามแบบสุ่มคืออะไรนะครับเมื่อตกน้ำยาเวทใช้เมฆวิเศษโอ้โหอะไรอีกเนี่ยรับโล่เพชรอะไรอีกเนี่ยโอ้โหความสามารถใหม่เต็มเลยนะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามหลังจากจ่ายค่าประทานแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยปิวขังฟองสบู่หุย ยังไงวะคือตกบ้านเขาแล้วแบบย้ายเขาไปบ้านเราอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วขังฟองด้วยแต่ถ้าตกพื้นที่ไนกี้มันมันจะไม่ออกอะดิใช่ป่ะลองใส่ไปก่อนดิโอ้โหจี้เอลลินอีกอันหนึ่งคือ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพัฒนาและเรียกโอ้โหก็บัตรเชิญนั่นแหละ คนที่มายังตำแหน่งของฉันสามารถยกเลิกคืออะไรวะ อ๋อหมายถึงสามารถยกเลิกได้ไม่ไม่จ่ายก็ได้โอเค เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ รับ ค่าก่อสร้างโอเค แล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ discharge ว้าว ไอ้เหี้ยหาจี้ขังคุกให้มันเลยนะครับ โอเคใส่เสร็จปุ๊บใส่อะไรอีกเนี่ยใส่นี่อ่ะ ยังไม่มีโดรนเลยนะต้องเอาโดรนใส่ให้มัน เอาโดรนอะไรใส่ให้มันดีวะ ไอ ดี นี้มีอยู่โดนเดียวมึงจะคิดทำไมเนี่ยโอ้โห <laughs> โอเคมาเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับผมจะรีวิวเซตนี้เลยนะเซตนี้เลยเป็นเซตเอลลิน อีโว นะครับแล้วก็เป็นจี้ของเอลลินสองจี้เลยนะเดี๋ยวเอามาเล่นด้วยกันให้ดูนะว่าเป็นยังไงไอ้จี้เมฆวิเศษอะไรย้ำยาวิเศษอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดีแค่ไหนนะวันนี้ก็คุ้มๆเลยรู้สึกชื่นใจที่สุดเท่าที่เล่นเกมเศรษฐีมาเลยนะคือกูปิดได้ของดีมากมาใครจะขิงมาเลยนะผมเปิดได้แมงกะพรุนเอสนะครับเออเฮ้ย ถ้าปิดตัวละครอย่างเดียวไม่นับนะคุณถ้าคุณจะขิงผมคุณต้องปิดสองอันนี้ด้วยนะเออถ้าคุณจะขิงผมว่าผม สองหมื่นเอ็ดพัน ได้ทุกอย่างยกเว้นตำนานนะไม่มีตังค์เติมเออมาใครปิดเท่าไหร่อย่าดูคอมเมนต์นะครับผมขอเอาไปลองเล่นก่อนละกันว่าตัวนี้เป็นโหดยังไงนะเดี๋ยวเลหลังอาจจะทำใน ไอ ดี หลักนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงตอนนี้นะแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ